ตำบักถั่ว ตำบักถั่ว บักเขือเทศก็บักพริกทอกัน
ขาไก่
อันนี้ปิ้งไก่ ปิ้งไก่บ้านดำ <laughs> ยันบ่สุก อันนี้ก้อยไข่มดแดง
อาหารซะมาหลายอย่างแท้
นี่มันมีหลายอย่าง
เอาไว้เฮ็ดไว้ท่าหลานติ
ไปไว้ใส่ร้าน
เออน่ะยายสวยเลากินแล้วแล้วกินข้าวกับบักม่วงแล้วบัดนี้
ย่าเราอิ่มแล้วเรากินข้าวก็บอกม่วงมัน อัดไทยด้วยบอกม่วง
บักม่วงกล้วย
<laughs> อย่าขามหวานมามี
มะขาม
มะขามหวานเบิดแล้ว มากินมะม่วงมัน
มีหยังก็กินอันนั้นล่ะ
มะม่วง อืม
มันฮอดบ่ขาดจักเทื่อเลยล่ะเรือนเรา
ก็เบิดนี่ล่ะ
เพราะว่ากล้วยเราก็ไหว้พระทุก ทุกศีลอยู่แล้ว
กล้วยให้มีอะไรงามงามมันไม่ไงไง เหลือสามสิบบาท มามาพี่น้องมากินข้าว
<laughs> พับเพียบคือแท้บัดนี้
พับบางจังมือก็เหยียดออกว่าพับเหรอ บัดเหยียดนี่พอใจสิขาดก็เจ็บหลาย เจ็บหัวเข่า
เฒ่ามาแล้วมีแต่แนวเป็นล่ะ
อืม แต่ว่า สิแม่นเฒ่าอะพ่อมัน เมื่อกี้นี่ว่า ไม่ย่านไปทางใด
ยายสวย
ลองลองเลย มันนี่ไปบ่ได้
ผู้เฒ่าก็อยู่นำได้ของหวานกับข้าวเหนียว
เมื่อนี้ว่ามันบักม่วงมันมันม่วงดิบจุกตามันสุก จม
<laughs> บักม่วงดิบ มันสุกก็ส้มแหละยายมันเฒ่ามันน้อยเนาะ
ไปกินเบิดตัว
นั่นนั่น
เพราะบักม่วงอ่ะ
มันเหี่ยว
เหนียว
มันมันสุกมันเหี่ยว
มันเหี่ยว
เอามาไว้หลายมือมันเหี่ยว เป็นบ้านบักม่วงสุกกันตัว มาปาดกินโอ้สมไทยน้อยคนมา ผู้ใดเอามาบ่เนาะ ถามว่าผู้มาบ่
มาแต่กรุงเทพพู้นแหล้ว
อืม
อือ แล้วล่ะ
กินเขาแล้วสิพาเขาไปวัด ไปอาบน้ำมนต์อีกคนมือนึงพาบักนึงไปมือนึงพาบักนึงไป เผ็ดเผ็ด ทำอย่างก็ได้พี่น้องเด้อ เด้อ อืมข่อยแจ้งมาข่อยก็สิแจงปลา ย่างกับลูกข่อยหาเขามา
เลาบ่มา
เด้อ
อย่าไปเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็ มีไผกิน
มาจังเฮ็ดเนาะ
แม่น เรามีของทุกอย่าง เลาบ่มาสามมื้อข้อยฟันธงได้เลย มื้อนี้มื้ออื่น
เราห้าม
มื้อฮื้อ งานเลาอยู่โซนพู้น จั่งใดเลาก็บ่มา
ถือเลขบ่พี่น้อง งวดมันก็ซื้อสามเจ็ดเจ็ดสามเต็มที่เลย งวด
งวดใดคะ ปีที่แล้วบ่จ้า
งวดมันหันไหม งวดก้อนนะ ก็ซื้อน้ำไม่ไง ตึงนะ งวดนี้เขาบ่ต้อง บ่น้ำงวดเดียวออกจ้อย
ป๊าดยกยกขาโอ่งให้เพิ่นเบิ่งแหน่เป็นตาแซ่บอีหลีเดะ
มันดำอืมท้องมันดำ
บ่ ไก่บ้านแหน่ ปิ้งไก่แบบบ้านบ้านเรา
ไปบ้านยานบ่สุก พูดแล้วมันแลนลัดแล้ว
มาได้ไงไอ้
อ้าว บ่เห็นกัน
บ่
มันมาที่ไหนมันเอา
มายังเขาปั๊บ